สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะใช้ความมืดมิดของค่ำคืนนี้ ไปสำรวจความจริงที่ถูกทอดทิ้งเอาไว้ณที่แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ได้มีเพียงความตาย แต่มีความโดดเดี่ยวเป็นเพื่อนร่วมทาง นั่นคือ สุสานศพไร้ญาติ ผมชื่อชิด เป็นสัปเหร่อคนใหม่ของที่นี่ งานของผมอาจฟังดูแปลก แต่ก็จำเป็น คือการดูแลพื้นที่และเตรียมหลุมศพสำหรับผู้ที่โลกนี้ไม่ต้องการอีกต่อไป คืนนี้เป็นคืนแรกที่ผมก้าวเข้ามาทำงาน และทันทีที่ก้าวผ่านซุ้มประตูเก่าๆ ที่มีตัวอักษรจีนซีดจาง ผมก็ถูกความเงียบอันหนักอึ้งเข้าปกคลุมทันที สุสานแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่เปลี่ยว ห่างไกลจากแสงไฟในเมือง สิ่งที่สายตาผมเห็นในความสลัวของดวงจันทร์ คือผืนดินกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยหลุมศพเล็กๆ นับพันหลุม พวกมันเรียงกันเป็นแถวอย่างน่าขนลุก แต่ละหลุมมีเพียงป้ายไม้เล็กๆ ผุๆ ปักไว้แทนชื่อ แทนตัวตน ไม่มีหินอ่อน ไม่มีกระถางธูป มีเพียงความเย็นเยียบที่แผ่ออกมาจากผืนดิน นี่คือสถานที่ที่ผู้คนใช้ชีวิตอยู่ในโลกโดยไร้ญาติ และเมื่อตายไป พวกเขาก็กลายเป็นศพไร้ชื่อที่โลกนี้ไม่เคยจดจำ ในความเงียบนี้ ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระซิบของความเหงา เสียงของคนที่รอให้มีใครสักคนมายืนอยู่ข้างหลุมศพพวกเขา แม้จะเพียงชั่วครู่ก็ตาม ลุงแดง สัปเหร่อรุ่นเก่าของที่นี่ เป็นคนตัวเล็กๆ ที่ดูเหนื่อยล้า แต่ดวงตาของเขามีประกายบางอย่างที่ผมอ่านไม่ออก มันไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือความเข้าใจในชีวิต ผมลองถามลุงตรงๆว่า ลุงครับ ผีที่นี่ดุไหมครับ ผมได้ยินเรื่องเล่าเยอะแยะไปหมด ลุงแดงพ่นควันบุหรี่จางๆ ออกมา แล้วส่ายหน้าช้าๆ ชิดเอ๋ย อย่าคิดว่าผีที่นี่ดุร้ายนะ ผีที่ดุร้ายเขาไม่มาจบที่นี่หรอก ผมสงสัย แล้วศพที่นี่พวกเขาเป็นใครกันครับ พวกเขาตายแบบไหน คดีฆาตกรรมหรือครับ ลุงแดงหันมามองหน้าผมตรงๆ น้ำเสียงของเขาลดลงจนเหมือนกระซิบ เกือบทั้งหมดที่นี่คือคนที่สังคมลืมไปแล้ว คือความจริงที่บาดใจที่สุดของคนเป็น 90% ของศพไร้ญาติที่เรานำมาฝัง คือคนชราที่ถูกทิ้งไว้ในบ้านพักคนชรา จนกระทั่งสิ้นใจไปเงียบๆ ลูกหลานไม่มาหรือไม่ยอมรับ กับอีกส่วนที่เยอะไม่แพ้กัน คือเด็กทารกที่คลอดแล้วตาย หรือมีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่วัน ตัวเล็กนิดเดียว ห่อด้วยผ้าผืนสุดท้าย แล้วถูกส่งมาที่นี่ เสียงหายใจของผู้บรรยายสะท้อนความตื้นตันใจ คำพูดของลุงแดงทุบความเชื่อเก่าๆของผมทิ้งไปหมดสิ้น ที่นี่ไม่ใช่ศูนย์รวมของวิญญาณอาฆาต แต่เป็นที่รวมของความเหงาและความเศร้าที่สุดของมนุษย์ ผมมองออกไปนอกหน้าต่างกระท่อม เห็นหลุมศพเด็กทารกเล็กๆ นับร้อยหลุมที่เรียงกันเป็นระเบียบ ความรู้สึกที่เข้ามาแทนที่ความกลัวคือความสงสารอย่างสุดซึ้ง พวกเขาจบชีวิตลงโดยที่ไม่มีโอกาสแม้แต่จะถูกจำ คืนที่3ของการทำงาน ผมต้องจัดเตรียมพื้นที่สุสานตามปกติ แต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิม ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่ความกลัวที่ทำให้ต้องวิ่งหนี แต่เป็นความรู้สึกถูกพิจารณาอย่างถี่ถ้วนจากสายตาที่มองไม่เห็น ผมกวาดสายตาไปรอบๆ ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมหลุมศพนับพัน สายตาของผมมักจะไปหยุดอยู่ตรงบริเวณหลุมศพเด็กทารก หลุมเล็กๆ ที่ผมจำได้จากข้อมูลของลุงแดง คืนนี้แสงไฟจากศาลาแทบจะไปไม่ถึง มีเพียงเงาของต้นไม้ใหญ่ที่โยกไหวตามลมเท่านั้น หลุมนั้นไม่มีอะไรโดดเด่น มีแค่เพียงพวงมาลัยพลาสติกเก่าๆ สีซีดที่ถูกทิ้งไว้เมื่อนานมาแล้ว ผมพยายามทำงานต่อไปอย่างไม่สนใจ แต่ความรู้สึกถูกเฝ้ามองก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนหลังคอของผมเริ่มเย็นวาบเหมือนถูกลมหนาวจากด้านหลังปะทะ ในที่สุดผมก็ทนไม่ได้ ผมต้องพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ผมจึงหันกลับไปมองที่หลุมศพนั้นอีกครั้ง อย่างรวดเร็วและจงใจ ในเสี้ยววินาทีนั้น ผมเห็นเงาดำทะมึนเล็กๆ ย่อตัวอยู่ข้างป้ายไม้ของหลุมศพนั้น มันดูเหมือนเป็นเงาของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่กำลังนั่งนิ่งๆ ไม่มีใบหน้า ไม่มีรายละเอียด มีเพียงรูปร่างเล็กจิ๋วที่คล้ายกับเงาของเด็กน้อยเท่านั้น ทันทีที่ผมขยับตัว เงาเล็กๆนั้นก็หายวับไป ราวกับมันถูกความมืดกลืนกิน ผมกระพริบตาถี่ๆส่องไฟฉายตามไปอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็พบเพียงหลุมศพเล็กๆ กับป้ายไม้ที่ตั้งอยู่ตามเดิม ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกหนาวเหน็บที่แทรกซึมไปทั่วทั้งตัว ซึ่งมันได้มาจากสภาพอากาศเลยแม้แต่น้อย เช้าวันต่อมา หลังจากเรื่องราวในคืนก่อน ผมรู้สึกไม่สบายใจ จึงตัดสินใจเดินไปทำความสะอาดรอบๆบริเวณหลุมศพเด็กทารกอีกครั้ง ผมอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นเพียงภาพหลอนหรือความเหนื่อยล้าของตัวเอง ขณะที่กำลังก้มลงเก็บเศษหญ้าแห้ง ผมสังเกตเห็นลูกบอลพลาสติกสีซีดๆที่มีรอยถลอกมากมาย วางอยู่เกือบจะกึ่งกลางระหว่างหลุมศพเล็กๆสองหลุม ผมคิดว่าอาจจะเป็นของเล่นที่ถูกคนใจดีนำมาวางไว้ หรืออาจจะเป็นของที่ปลิวมาตกเมื่อนานมาแล้ว ผมหยิบมันขึ้นมา มันเบาและเย็นเฉียบ ผมตัดสินใจทำสิ่งที่อาจจะดูไร้เหตุผล ผมเดินไปยังหลุมศพที่ผมเห็นเงาเมื่อคืน และวางลูกบอลนั้นลงบนดินปากหลุม ผมพูดเบาๆในใจว่า เอาไว้เล่นนะ อย่างเหงาเลย ผมเดินออกมาจากจุดนั้นช้าๆ โดยที่สายตายังจับจ้องอยู่ที่ลูกบอล ผมเดินได้ประมาณ 10 ก้าว และจู่ๆสัญชาตญาณก็สั่งให้ผมต้องหยุด ผมหันกลับไปทันที ลูกบอลนั้นหายไปแล้วครับ มันไม่ได้กลิ้งไปไหน ไม่ได้มีลมพัดแรงพอที่จะพัดมันไปได้ไกล มันหายไปอย่างสิ้นเชิงจากปากหลุม สิ่งที่ผมได้ยินแทนคือ เสียงเบาๆ เหมือนพลาสติกถูกลูบ ดังมาจากความมืดหลังพุ่มไม้สูงที่อยู่ห่างออกไปราวๆ5 เมตร ผมส่องไฟฉายตามไป เสียงนั้นเงียบลงทันที แต่ความรู้สึกที่ว่ามีบางอย่างแล่นอยู่กับผม มันชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เงียบเหงาอย่างที่ผมคิด เรื่องราวของลูกบอลและเงาเล็กๆทำให้ผมนอนไม่ค่อยหลับหลายคืน ผมเริ่มทำงานด้วยความระมัดระวังมากขึ้น แต่ในคืนที่ท้องฟ้าไร้ดาวคืนหนึ่ง ความเงียบสงัดของสุสานก็ถูกทำลายด้วยเสียงที่แตกต่างออกไป มันเป็นเสียงคนไอแห้งๆ เสียงที่ฟังดูเหนื่อยล้าและเจ็บปวด เหมือนอาการของคนชราที่กำลังพยายามหายใจในคืนที่อากาศเย็นจัด เสียงนั้นไม่ได้ดังน่ากลัวแบบผีทั่วไป แต่มันเต็มไปด้วยความอ้างว้างจนน่าขนลุก เสียงไอนั้นดังมาจากมุมหนึ่งของสุสานซึ่งเป็นเขตของศพผู้สูงอายุ ผมหยิบไฟฉายขึ้นมาและตัดสินใจเดินตามเสียงไปอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวของผมเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะยิ่งผมเข้าไปใกล้ เสียงไอก็ยิ่งดังชัดเจน จนผมรู้สึกเหมือนมันดังอยู่ตรงหน้าผมแล้ว ผมหยุดเดินส่องไฟฉายไปรอบๆบริเวณนั้น มีเพียงป้ายไม้ผุๆปักเรียงกันอยู่ ไม่มีใคร แต่เสียงไอยังคงดังอยู่ตรงหน้าผมอย่างชัดเจน เหมือนเจ้าของเสียงกำลังนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ ผมส่องไฟไปที่ป้ายป้ายหนึ่ง ป้ายไม้นั้นเขียนด้วยลายมือเลือนรางว่า หญิงชรา 85 ปี ทันใดนั้นเสียงไอก็หยุดลงทันที ราวกับว่าเจ้าของเสียงรู้ว่าถูกจับได้ และในวินาทีที่ความเงียบกลับมาปกคลุม ผมรู้สึกถึงมวลอากาศเย็นยะเยือกที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ และความรู้สึกที่ชัดเจนว่ามีใครบางคนกำลังยืนหายใจอยู่ตรงหน้าผม แม้ผมจะมองไม่เห็นอะไรเลยก็ตาม เสียงไอที่หยุดลงอย่างกระทันหัน พร้อมกับการสัมผัสได้ถึงมวลอากาศเย็นยะเยือกที่ยืนอยู่ตรงหน้าทำให้ผมแทบจะขยับตัวไม่ได้ หัวใจของผมเต้นรัวจนได้ยินชัดเจนอยู่ในความเงียบนั้น ผมรู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่คน แต่เป็นวิญญาณของหญิงชราที่ถูกฝังอยู่ใต้ป้ายไม้ผุๆนี้เอง ผมยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นพักใหญ่ พยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ผมตัดสินใจพูดออกไป โดยน้ำเสียงที่สั่นเครืออย่างห้ามไม่ได้ คุณอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะรบกวน ขอโทษด้วยนะครับ ทันทีที่ผมพูดจบ ความเงียบก็กลับมาปกคลุมอีกครั้ง แต่แล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาก็ทำให้ผมต้องเบิกตากว้าง ดวงไฟสีส้มอมเหลืองเล็กๆ ดวงหนึ่ง ลอยขึ้นมาจากพื้นดินหน้าป้ายหลุมศพนั้น มันลอยนิ่งๆ อยู่ในอากาศสูงจากพื้นประมาณช่วงอก แสงสลัวๆนั้นดูเหมือนปลายบุหรี่ที่กำลังเผาไหม้อยู่ หรือบางทีอาจจะเป็นแสงจากหมากพลูที่กำลังถูกตำ มันลอยอยู่อย่างนั้นราว10 วินาที ก่อนที่ดวงไฟนั้นจะวูบดับลงไปทันทีในความมืดมิด ทิ้งไว้เพียงกลิ่นสาบเฉพาะตัวที่ผมคุ้นเคยจากห้องเก็บศพ ซึ่งมันติดอยู่ในโพรงจมูกของผมอย่างชัดเจน ผมโยกตัวถอยหลังไปสองก้าวอย่างไม่รู้ตัว สัญชาตญาณบอกให้ผมรีบวิ่งหนีออกจากบริเวณนี้ทันที เพราะการเผชิญหน้าครั้งนี้มันใกล้ชิดและชัดเจนเกินไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ผมนั่งหน้าซีดอยู่ในกระท่อม พยายามอธิบายเรื่องราวของดวงไฟและเสียงไอแห้งๆ ให้ลุงแดงฟัง ผมพูดติดๆขัดๆ ด้วยความตื่นตระหนก แต่ลุงแดงเพียงแค่ยิ้มอย่างเศร้าสร้อย ก่อนจะจุดบุหรี่มวนเก่าขึ้นมาสูบอย่างช้าๆ ลุงแดงมองควันบุหรี่ที่ลอยขึ้นไปในอากาศ และพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ แกเอ๋ย อย่างที่บอก ผีที่นี่เขาไม่ดุหรอก เขาแค่เหงาจนเกินทน ดวงไฟที่แกเห็นนั่น อาจจะเป็นปลายบุหรี่ที่แกเคยจุดให้เขาเมื่อหลายสิบปีก่อน หรืออาจจะเป็นแสงจากหมากที่เขาชอบกิน เขายังยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่ายังมีชีวิตอยู่ ลุงเล่าต่อว่า วิญญาณคนชราเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ตายเพราะเรื่องร้ายแรง แต่ตายเพราะการถูกทอดทิ้ง พวกเขาจากไปอย่างโดดเดี่ยว และวิญญาณก็ยังติดค้างอยู่ที่นี่ เพราะไม่มีใครเลย แม้แต่คนเดียวที่จะมาบอกว่า พ่อครับ แม่ครับ เรายังรักพ่อนะ พวกเขาไม่ได้ต้องการทำร้ายใครหรอกชิด พวกเขาแค่ต้องการใครสักคนมามองเห็นพวกเขา มาคุยกับพวกเขา มาบอกให้พวกเขารู้ว่า ในท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็ไม่ได้ไร้ค่าไปเสียทั้งหมด คำพูดของลุงแดงทำให้ความกลัวที่เคยมีเปลี่ยนเป็นความเวทนา ผมเริ่มมองป้ายไม้ผุๆเหล่านั้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป พวกเขาไม่ใช่ผี แต่เป็นวิญญาณที่รอคอยการให้อภัยและการระลึกถึง ผมรู้แล้วว่า นับจากนี้ไป การทำงานของผมที่สุสานแห่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำพูดของลุงแดงเปลี่ยนทัศนคติของผมที่มีต่อสุสานแห่งนี้อย่างสิ้นเชิง ความกลัวหายไป ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกที่อยากจะเยียวยา สิ่งที่ผมมองเห็นคือกลุ่มคนที่โดดเดี่ยว ไม่ใช่ปีศาจร้าย คืนนั้นผมเตรียมข้าวของบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ธูปเทียน ผมเอาขนมปังห่อเล็กๆ และแก้วน้ำเปล่า ไปวางไว้หน้าหลุมศพเด็กทารก และหน้าป้ายของหญิงชราวัย 85 ปี ผมจุดธูปให้พวกเขาอย่างเงียบๆ และพูดคุยกับพวกเขาเหมือนกับคุยกับย่าผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ตรงหน้า ยายครับ หนูครับ ผมเอาของมาให้นะ อย่าเหงาเลยนะครับ มีคนคิดถึงอยู่นะ ผมใช้เวลาอยู่ตรงนั้นสักพัก ไม่ได้รอการตอบสนอง แต่แค่รอให้ความรู้สึกของพวกเขาเบาบางลง ผมเดินกลับไปที่กระท่อม แล้วกลับมาตรวจสอบอีกครั้งในช่วงเช้ามืด ขนมปังยังคงวางอยู่บนพื้นดินอย่างนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมใจเต้นคือ น้ำในแก้วมันพร่องลงไปเล็กน้อย ไม่ใช่การระเหย แต่มันเหมือนมีใครได้จิบมันไป และที่ข้างแก้วน้ำ ผมเห็นรอยนิ้วมือเล็กๆ ที่เปื้อนฝุ่นประทับอยู่บนแก้ว รอยนั้นเล็กมาก เป็นรอยนิ้วมือของเด็ก ผมยืนมองร่องรอยนั้นด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่มันทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด พวกเขามาแล้ว พวกเขาได้รับรู้ถึงความห่วงใยนี้แล้ว และนี่คือการตอบรับของพวกเขา